ตอนนี้ก็กำลังตักใส่เดก้าของ กระปุกเงินนะครับ ของเคสสามสองหนึ่งศูนย์ กำลังตักใส่ดำของงานปากบ่อนะครับ ของทีมงาน ไทยรุ่งเรืองนะครับแล้วก็เสียเองนะครับรถสามทีมครับ สมอเงิน หัวเลดของเสียหน่อยนะครับแต่งสวยครับคันนี้ กันชนสวยนะครับ กันชนเลด กำลังตักใส่ทั้งคู่นะครับ เด็ก เด็กก้า ซีรีห้านะครับ ของกระปุกเงินครับใส่ดินจะเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายจากมุมสูงนะครับของขอบบ่อนะครับ ครับพิกุลทองดัมซิ่งก็กำลังใส่ดินอยู่นะครับกับ รถเจนเองนะครับ เคส สามหนึ่งสองศูนย์ครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเที่ยงแล้วครับใกล้พักเที่ยงเนี่ย รถไมคโครตอนนี้ก็ลงมาสามคัน อีกคันหนึ่งกำลังตั้งแนวอยู่นะครับ เพื่อจะขุด ต่อไปนะครับเป็นทำสโลป งานปากบ่อบ้านขาม รถ เยอะนะครับ บางคันก็ติดคิวติดคิวอยู่ทีละสามคันสี่คันครับ ตอนนี้ก็ยังตักอยู่สองคันครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองดำซิ่งนะครับขอบคุณครับ